สวัสดีค่ะบีนะคะหาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching ค่ะ บริษัทจัดหาคู่ที่มีคนโสดโปรไฟล์ดี ฐานะดีการงานดีการเงินดีนะคะโดยเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ ที่บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจัดหาคู่ของเรา 90% ตอนนี้คือคุณหมอเจ้าของธุรกิจทายาทเจ้าของธุรกิจนะคะ ทั้งไทยและต่างชาติค่ะ ต่างชาตินี่ก็โปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นไม่มีโปรไฟล์ธรรมดาเลยนะคะ ก็เทปนี้ บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok จะ Matching จะมาพูดเรื่อง เมื่อไรที่สำหรับเราเป็นฝ่ายหญิงเนาะเมื่อใดที่เราควรจะมีเซ็กส์ได้กับฝ่ายชายนะคะ อันนี้เนี่ยโลกเรามันเปลี่ยนไปไกลมากแล้วนะคะก็มันก็เป็นปกติที่ว่ามันไม่ได้มีใครมาคอยรักษาความ virgin บริสุทธิ์อีกแล้วใช่ไหมคะมันไม่แปลกแต่ว่า เราเป็นผู้หญิงก็ยังไงก็อย่าใช้ร่างกายเปลืองนะคะ เราก็ต้องแบบ ถ้าเราจะมีเซ็กส์กับใครอ่ะก็เอาเป็นคนที่เรา มองเห็นว่าเราจะคบจริงจังนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบ have fun น่ะมันก็ไม่เป็นไรมันก็คือชีวิตใครชีวิตมันเนาะมันก็โลกไปถึงไหนแล้วเนาะบีไม่ได้แอนตี้ใดทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นน้องสาวบีเป็นญาติบีบีก็จะบอกว่า เวลาเราหาคู่อ่ะแล้วเราจะมีเซ็กส์กับใครอ่ะเราก็ควรจะโฟกัสว่าคนนี้เราจะพัฒนาได้หรือไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝ่ายชายบางคนน่ะเวลาเรามีเซ็กส์กับเขาแล้วแล้วเราระวังแล้วเราไปเจอคนที่แบบ ถ้าเราทิ้งเขาเราก็ทำใจไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็จิตใจมันก็ประหลาดเนาะบางเดี๋ยวเขาจะโกรธแค้นอาฆาตเราอะค่ะ ทีนี้เนี่ยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้ร่างกายเปลืองด้วย แล้วเราก็ต้องระวังด้วยว่าถ้าเราชอบเขาแล้วเราอยากจะผูกเขาไว้กับเราไม่ให้เขาเบื่อก่อนหรือว่า เห็นว่าแบบลดความตื่นเต้นแล้วก็ไปจีบผู้หญิงคนอื่นแทนนะคะ ดังนั้นเนี่ยที่บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching จะบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิง อย่างน้อยอ่ะให้คุณดูผู้ชายถ้าคุณคบผู้ชายไทยนะคะ อย่างน้อยอ่ะให้คุณดูเขาสัก1ปีเป็นขั้นต่ำ ให้ดีคือ2ปีเป็นต้นไป เพราะผู้ชายไทยเป็นผู้ชายที่รอได้ในการมีเซ็กส์เพราะเขาชินกับวัฒนธรรมไทยมาก่อนทำให้เขารู้ว่าผู้หญิงไทยบางคนใช้เวลาก่อนจะมีเซ็กส์ดังนั้นเนี่ย เขาก็ถ้าเขาอยากจะหลอกคุณนะบางทีอ่ะเขาก็จะรอเพื่อที่เขาจะหลอกให้เพื่อจะได้นอนกับคุณแล้วเขาถึงค่อยเลิกกับคุณ ดังนั้นบีถึงได้บอกว่ายิ่งคุณประวิงเวลาการมีเซ็กส์เท่าไหร่ นั่นนะคะทำให้คุณจะบังคับผู้ชายเรียนรู้จักคุณ แล้วพอเขาชอบคุณเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ เวลาเขามีเซ็กส์กับคุณแล้วเขาอาจจะชอบคุณจริงๆได้จะไม่ทิ้งคุณหลังมีเซ็กส์นะคะ ทีนี้เนี่ยมาพูดเรื่องผู้ชายต่างชาติ ถ้าคุณมีแฟนเป็นผู้ชายต่างชาตินะคะ ต่างชาติเนี่ยเขาไม่ค่อย รอการมีเซ็กส์นาน แต่ว่าก็ไม่ใช่ทันทีที่เจอกัน ปกติของต่างชาติถ้าคุณรอได้ คุณรอสัก 5-8 เดือน แต่ว่าถ้ารอได้แบบดีที่สุดเลยอ่ะบีแนะนำเลยว่า 6 เดือนขั้นต่ำนะคะ แต่ว่าถ้าให้รอแบบ คุณสามารถที่สุดคุณรอสัก 8 เดือนนะคะ โดยที่ให้คุณรู้จักเขาก่อนให้ดีก่อนว่าเขา เป็นยังไงบ้าน ที่ประเทศเขาเป็นยังไงพ่อแม่เขาเป็นยังไงเพื่อนฝูงอะไรเขาเป็นยังไงไปเจอก่อนนะคะเพราะว่า ต่างชาติอ่ะเขามาอยู่ที่ประเทศไทยเราไม่รู้เรื่องเราไม่สามารถสืบ background เขาได้การที่จะเรียนรู้จากต่างชาติคุณต้องเรียนรู้ด้วยการเจอเพื่อนของเขา การที่เราได้แบบ video call หรือ phone call กับคุณพ่อคุณแม่ของเขาพี่น้องของเขามันจะทำให้เราช่วยทำความรู้จักกับต่างชาติท่านนั้นได้นะคะเป็นผู้หญิงก็จะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าเวลาผู้หญิงมีเซ็กซ์กับผู้ชายไปแล้วอ่ะมันจะมีเคมีในสมองออกมาทำให้ผู้หญิงมักจะเกาะติดฝ่ายชายทันทีนะคะ แล้วก็แต่ว่าสำหรับฝ่ายชายซึ่งก็จะมีข้อเสียนิดนึงสำหรับการเวลาฝ่ายชายมีเซ็กซ์แล้วเนี่ยความตื่นเต้นการ อยากจะตามต่ออยากตื่นเต้นที่อยากจะจีบเรามันจะน้อยลงไปเพราะว่าเหมือนกับว่า เขามันเป็นเคมีสมองอ่ะ มันไปส่งถึงระบบความคิดเขาก็ตื่น ความตื่นเต้นที่จะได้เรามันจะน้อยลงไปแล้วเพราะเขาได้เราไปแล้วนะคะทีนี้บีไม่ได้บอกว่าเขามันไม่แบบไม่ควรมีเซ็กส์แต่แค่รอเวลาให้เหมาะสมให้เกิดความผูกพันทางใจก่อน เพราะถ้าเกิดความผูกพันทางใจแล้วเนี่ยมันจะคบกันได้ยาวๆถ้ายังไม่ได้เกิดความผูกพันทางใจมีเซ็กส์แล้วมักจะเลิกกันไปนะคะก็อันนี้สำหรับคนหาคู่จริงจังเนาะจริงจังแบบหวังที่จะคบยาวๆลองเอาไปใช้ดูนะคะก็หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ